แล้วของไทยล่ะครับ คุณอุทิศ คือในญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะสูญพันธุ์อยู่แล้ว แต่ว่าก็มีคนอื่นเขาจะมาเข้ามาช่วยเต็มเลยของเราเนี่ยเท่าที่ผมนึกออกผมคิดว่ามีนักเขียนซีไรต์สี่คนที่ทำสำนักพิมพ์ของตัวเอง คุณชาติกอบจิตติ ดับเบิลซีไรต์คุณวิน พี่วิน ปราบดา และล่าสุดสามัญสามัญคุณอุทิศ ทำไมครับทำไม มันมีความดีหรือว่าความไม่ดี มันมีข้อดีข้อด้อยยังไงในการที่มาทำเพราะบางทีเราจะรู้สึกว่าทำไมนักเขียนจะต้องมาดิ้นรนขนาดนี้ในการที่คือคุณอาเบะอาจจะบอกว่ามันเป็นเรื่องโอ้ยน่าสนใจมากเลย เพราะว่าเราได้ทำอะไรแปลกๆเต็มไปหมดใช่ไหมครับ แต่ว่ามันมันดีจริงมากหรือว่า หรือว่ามันดีจริงๆเออ
ดีจริงๆเหรอไม่รู้สิครับ <laughs> คืออย่างนี้ฮะเอ่อ ผมก็ยังยังยืนยันอย่างที่อย่างที่บอกไปว่ายังอย่างไรก็ตามสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นกับวงวรรณกรรมของญี่ปุ่นที่คุณอาเบะเล่าให้ฟังเนี่ย ก็ยังเป็นระดับลักษณะที่เอ่อ ก้าวผ่านผ่านเขาเรียกนะถ้าเป็นบันไดก็ก้าวก้าวก้าวหน้ากว่าเราไปสองสามขั้นแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะปัญหาที่เรานักเขียนไทยเจอเนี่ยยัง ยังไม่ไปถึงปัญหาปัญหาที่นักเขียนญี่ปุ่นเจออย่างในปัจจุบันเพราะว่าเรายังยังยังอยู่ในกลุ่มแบบเรียกว่าเพิ่งเริ่มเพิ่งเพิ่งจะเริ่มต้น เอ่อ สิ่งที่ทำให้นักเขียนออกมาทำ สำนักพิมพ์เนี่ยก็เป็นเงื่อนไขที่ เอ่อ ตรงกันข้ามกับกับญี่ปุ่นกับนักเขียนญี่ปุ่นที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไม สบายจังเลยเนาะเหมือนลิ้นปิงอะไรเงี้ยมีคนดูแลทำให้หมดเลยแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเขียน ส่งหนังสือลงนิตยสารก็ มีคนตีพิมพ์ให้อะไรเงี้ย มันเป็น <coughs> มันเป็นด้านตรงข้ามกับเมืองไทยเลยนะครับคือของไทยเนี่ยนักเขียนทุกคนก็กระวนกระวายว่าส่งไปแล้วมันจะตีพิมพ์ของกูไหมอะไรเงี้ยนะ <laughs> หรือว่าเอ๊ะทำไม เอ่อ เรื่องทุนสนับสนุนหรือว่าเรื่องการเอ่อ เอ่อให้รางวัลหรือว่าการให้ค่ากับกับ กับ งานวรรณกรรมในแนวซีเรียสหรืออะไรเงี้ยนะฮะ มันเรียกว่า ไม่ค่อยได้รับความ สนใจเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นสิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นกับกับนักเขียนในแนวทางนี้เนี่ยแล้วเริ่มออกมาตั้งสำนักพิมพ์เองเนี่ยผมคิดว่ามันมันถึงจุดที่เรียกว่าเอ่อ เราไม่ค่อยได้รับความ ดูแลเหมือนลิงปิงเท่าที่ควร
แต่ก็ได้มากกว่านี้
<laughs> เราเราเลยมันก็เราต้องเลยต้องออกมาทำทำกันเองไงฮะ
ไม่ไม่ยอมสูญพันธุ์เอง
อืม
ใช่ไหม
ใช่หรือเราก็เลยต้องดิ้นรนเพื่อที่จะไม่เอ่อเพื่อที่จะไม่สูญพันธุ์ไปเองอะไรเงี้ยนะฮะ คือสถานการณ์มันจะมันจะมันจะตรงข้ามกันหน่อยแต่ว่า เอ่อ สิ่งที่เกิดขึ้น กลับเป็นเรื่องที่คล้ายคลึงกันกับนักเขียน อย่างนักเขียนญี่ปุ่น รุ่นปัจจุบันใช่ไหมอย่างที่คุณอาเบะบอกก็คือว่าออกมาจาก ออกมาจากสำนักเก่าเพื่อที่จะทำอะไรให้มันมันมีส่วนร่วมกับ กับโลกของวรรณกรรมหรือว่าสังคมในปัจจุบันมากขึ้น นักเขียนไทยก็ก็เหมือนกันก็คือว่าพยายามจะวิ่งเข้าไปหาโลกเก่าแหละแต่โลกเก่ามันไม่ค่อยต้อนรับเท่าไหร่หรือว่าไม่มีพื้นที่พอแล้วอะไรเงี้ยนะ เราก็มันก็ต้องมันก็ต้องทำด้วยตัวเราเองเพื่อที่จะสร้าง เครือข่ายใหม่ๆนักเขียน ร่วมรุ่นใหม่ๆขึ้นมาเพื่อที่จะทำไอ้โครงการอะไรของเราขึ้นมาหรือว่าเกาะกลุ่มกันไว้ เพื่อที่จะ หา เขาเรียกอะไรไปไปเข้าไปถึงกลุ่ม คนอ่านโดยโดยตรงมากขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะก็คือเป็นการดิ้นรนที่จะต้อง ทำทำกันเอง
คือเรื่องที่เล่าเล่ากันมาพูดกันมาเนี่ยทำให้ผมนึกถึงหนังเรื่อง In Cold Blood นะที่ Truman Capote ที่เป็นนักเขียนนะครับเขานักเขียนอเมริกันสามารถที่จะเขากำลังจะเขียนนิยายเรื่องใหม่อะแล้วก็สามารถเบิกเงินจากจากสำนักพิมพ์ล่วงหน้าเพื่อไปเช่าวิลล่าในอิตาลีเป็นเวลาหนึ่งปีหนึ่งปีนะครับเพื่อเขียนหนังสือเล่มใหม่ออกมา ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกับเกี่ยวอะไรกับวัฒนธรรมการอ่านหรือเปล่า คือสังคมตะวันตกมันดูเป็นสังคมที่มีวัฒนธรรมการอ่านที่เข้มแข็งทำให้และอย่างภาษาอังกฤษมันคงจะไปถึงคนได้เยอะด้วยทำให้นอกจากตัววัฒนธรรมมันเข้มแข็งแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ไอ้เรื่องทางธุรกิจเศรษฐกิจที่มารองรับวัฒนธรรมอันนี้เนี่ยมันก็เข้มแข็งตามไปด้วยทีนี้